สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้เราจะพูดถึงทั้ง หก กลุ่มดาวราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภชาวราศีเมถุน ชาวราศีสิงห์ชาวราศีตุลและชาวราศีธนูนะครับใครที่ผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้นะครับเรามาฟังคำนายนะครับและพลังงานที่จะสื่อสารนะครับสำหรับ หก กลุ่มดาวราศีนี้ว่า ดวงดาวและความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับถึงเวลา มูฟออน และเดินหน้าต่อกับความรักครั้งใหม่ได้หรือยัง เรามาฟังคำนายและพลังงานที่สื่อสารสำหรับ หก กลุ่มดาวราศีนี้ครับผมจะเปิดทั้งหมด สี่ ใบนะครับเดี๋ยวข้อนี้เรียงลำดับนะครับลำดับที่ หนึ่ง ลำดับที่ สอง ลำดับที่ สาม และลำดับที่ สี่ นะครับขณะนี้เองเนี่ยถ้าเจ้าชะตานะครับทั้ง หก กลุ่มราศีผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้นะครับให้ตั้งจิตตั้งใจเลือกคำทำนายนะครับลำดับที่ หนึ่ง ถึงลำดับที่ สี่ นะครับไว้ในใจเรามาฟังคำนายนะครับและผมจะเปิดให้ทุกท่านนะครับเรียงลำดับ หนึ่งถึงสี่ ว่าเป็นผลอย่างไรสำหรับการ move on และการเดินหน้าต่อของคุณจะทำสำเร็จไหมและเป็นผลดีหรือเปล่ามาดูคำทำนายครับผมจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะครับเรามาดูคำทำนายครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเรื่องคำทำนายที่อยากสื่อสารกับทั้งหกกลุ่มราศีนี้ครับมาดูพลังงานในใบแรกครับลำดับแรกเองนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์นี้ครับถามว่าทั้งหกกลุ่มราศีนี้เองเนี่ยหรือหกดวงดาวนี้เองเนี่ยทำได้แล้วไหมผมตอบเลยว่าทำสำเร็จแล้วครับและทำมาไกลมากๆแล้วนะครับถามว่า move on แล้วทำได้อย่างสำเร็จและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อสำหรับรักครั้งใหม่แล้วหรือยังผมตอบเลยว่าณขณะนี้มีคนคุยใหม่แล้วครับมีคนในความรักครั้งใหม่มีคนคุยใหม่มองหาคนใหม่จะเดินทางไปเจอกับคนใหม่จะไปใช้ชีวิตอยู่กับคนใหม่นะครับหรือจะไปมองหาความรักครั้งใหม่ได้อย่างเต็มตัวเกิดขึ้นแล้วนะครับแปลว่าเจ้าชะตานะครับทั้งหกราศีนี้เองเนี่ยหากเลือกไปที่หนึ่งแปลว่าคุณ move on จากความรักได้สำเร็จนะครับและ move on มาไกลมากๆแล้วพร้อมที่จะเดินหน้าต่อกับคนใหม่พร้อมที่จะมองหาคนใหม่พร้อมที่จะไปอยู่กับคนใหม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคนใหม่คนใหม่ในความสัมพันธ์นี้ดีมากกว่าคนเก่าเยอะมากๆนะครับทั้งจิตใจก็งดงามรูปร่างหน้าตาก็ดีนะครับใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายนะครับมีอะไรให้มีชีวิตมีความสุขกว่าเดิมเยอะมากๆแบบนั้นแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยมองหาความสุขมองหาความก้าวหน้า มองหาความสำเร็จมองหาสิ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับชีวิตตัวเองที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมแปลว่าคนใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ความรักครั้งใหม่ดีกับคุณมากๆเลยทีเดียว move on ได้สำเร็จและเดินหน้าต่อได้อย่างไกลมากๆแล้วณเวลานี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาทั้งหกราศีนี้เองเนี่ยหากเลือกใบที่หนึ่งคือความสำเร็จกับรักครั้งใหม่ครับเรามาดูลำดับที่สองนะครับหากเจ้าชะตานะครับทั้งหกกลุ่มดาวราศีเนี่ยผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้และเลือกใบที่สองคำทำนายจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูคำทำนายครับลำดับที่สองนี้เองเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าคุณมองหาความรักครั้งใหม่และความรักครั้งใหม่ก็มีเข้ามาแล้วครับตอนนี้อยู่ในสถานะคนคุยครับกำลังคุยคุยกันอยู่กำลังดูดูกันอยู่กำลังอยากจะเจอกันกำลังจะเอ่ออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครับแปลว่า การ move on จากรักครั้งเก่าทำสำเร็จแล้วหรือยัง ตอบเลยว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้มีคนคุยใหม่ มีความรักครั้งใหม่กำลังคุยอยู่กำลังก่อตัวขึ้นกำลังจะก่อร่างสร้างความสัมพันธ์ขึ้นนะครับ แปลว่าการมองอนาคตอันไกลหรือการมองความสัมพันธ์นี้เองเนี่ยมันคือการต่อยอดมันคือการต่อรอยเท้าไปสู่อนาคตที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ มันคือการเดินหน้าต่อที่จะเห็นปลายทางของความรักที่จะก่อตัวขึ้นในอนาคตครับ แปลว่าเจ้าชะตาทั้งหกกลุ่มดาวราศีที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับหรือเข้ามาฟังในคลิปนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเจอรักครั้งใหม่แล้ว เจอคนคุยใหม่แล้วนะครับและกำลังจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น แปลว่า move on ได้สำเร็จและเดินหน้าต่อได้อย่างดีแล้วณเวลานี้ครับเรามาดูผู้ที่เลือกนะครับหรือเจ้าชะตาทั้งหกราศีนี้เองเนี่ยที่เลือกใบที่สามเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผู้ที่เลือกใบที่สามครับ บอกเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าจัดการความรู้สึกตัวเองได้ดีนะครับผู้ที่เลือกใบที่สามนี้เองเนี่ยเป็นผู้ที่ฉลาดครับเป็นผู้ที่เก่งมากๆนะครับเป็นผู้ที่รอบรู้นะครับหรือเป็นคนหัวไวครับเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดทำฉลาดตัดสินใจฉลาดในการเรียนรู้ครับแปลว่าเจ้าชะตาไม่จมอยู่กับอะไรเป็นระยะเวลายาวนานครับกลุ่มธาตุนะครับทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยเด่นมากๆสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สามนะครับอิทธิพลของคุณเองเนี่ยคือการไม่จมอยู่กับอะไรที่มันเรื้อรังครับคุณจะไม่จมอยู่กับปัญหาที่เรื้อรังคุณจะไม่เอาตัวเองไปผูกมัดกับอะไรที่เป็นปัญหาคุณจะไม่เอาตัวเองเนี่ยไปเสียใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับคุณจะไม่เอาตัวเองเนี่ยไปรักใครมากจนกว่ารักตัวเองนะครับผมบอกเลยว่าเจ้าชะตาที่เลือกใบที่สามคือคนที่รักตัวเองมากๆครับคนที่ใส่ใจตัวเองมากๆคนที่เห็นคุณค่าของตัวเองมากๆคนที่ไม่ผูกมัดกับอะไรง่ายๆคนที่ไม่เชื่อใครด้วยการฟังเสียงนะครับหรือว่าการที่มองเห็นด้วยตาคุณจะต้องไปสัมผัสเองคุณจะต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองแบบนั้นนะครับแปลว่าเจ้าชะตาที่เลือกใบที่สามนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณไม่ผูกมัดกับอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ยึดติดกับอะไรทั้งนั้นแปลว่าเจ้าชะตาไม่รักใครอย่างจริงจังนะครับรวมถึงการถวิลหาความรักครั้งใหม่นะครับคือการไม่ผูกมัดด้วยแปลว่าคุณ move on ได้สำเร็จแล้วคุณเดินหน้าต่อได้สำเร็จแล้วรวมถึงความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานี่เองเนี่ยก็ไม่ผูกมัดด้วยแปลว่าคุณจะเล่นเกมสำหรับความสัมพันธ์ไปอย่างยาวนานนะครับความรักครั้งใหม่อาจจะไม่ก่อตัวแต่ในกรณีเดียวกันก็อาจจะหมายถึงว่าคุยเล่นๆคบเล่นๆนะครับหรือว่าออกเดทเล่นๆแบบนั้นนะครับก็จะเป็นสไตล์นะครับของชาวที่เลือกใบที่สามครับก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับเจ้าตาคือไม่ผูกมัดกับอะไรที่เป็นปัญหาทุกประการครับเรามาดูผู้ที่เลือกนะครับหรือว่าเลือกลำดับที่สี่หรือเลือกใบที่สี่กันบ้างว่าทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้เองเนี่ยหากเลือกใบที่สี่แล้วคำทำนายจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาฟังคำนายครับผู้ที่เลือกใบที่สี่นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าคุณเป็นคนผูกใจฝังใจเจ็บนะครับหรือเป็นคนทุกข์ทรมานใจจมอยู่กับเรื่องในอดีตครับแปลว่าถามว่า ถึงเวลา move on นะครับหรือว่าถึงเวลาที่จะออกมาจากสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วเดินหน้าต่อได้ยังผมตอบเลยว่าผู้ที่เลือกใบที่สี่นะครับทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้ไม่สำเร็จครับคุณไม่สามารถ move on จากความรักที่เป็นปัญหานี้ได้คุณไม่สามารถออกมาจากปัญหาความรักนี้ได้คุณยังอยู่กับรักเดิมๆคุณยังอยู่กับอะไรเดิมๆคุณทุ่มเทเพื่อเขาคุณรอเขาอยู่คุณรอเขากลับมาคุณยอมเจ็บยอมเสียสละยอมเหนื่อยยอมทุกข์ใจนะครับยอมเจ็บปวดใจหรือยังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ยังทุกข์ทรมานอยู่ยังเหนื่อยใจอยู่แบบนั้นนะครับแปลว่า เจ้าชะตาทั้งหกกลุ่มราศีนี้เองเนี่ยไม่สามารถ move on จากความรักครั้งเก่าได้เลยครับคุณยังอยู่กับเขาอยู่ณเวลานี้คุณยังผูกใจเจ็บกับเขาอยู่คุณยังยอมทุกข์ใจยอมเหนื่อยใจนะครับยังยอมอยู่ในภาวะความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณไม่มีความสุขเลยแบบนั้นนะครับผมมองว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยเมื่อตกอยู่ในสภาวะแบบนี้มันคือการ move on ไม่สำเร็จการไม่สามารถออกมาจากปัญหาได้การเดินหน้าต่อก็ยิ่งไม่ได้เลยแบบนั้นนะครับแปลว่าผู้ที่เลือกใบที่สี่นี่เองเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณยังตกอยู่ในชะตากรรมที่ทำให้คุณเจ็บปวดและหนักใจอยู่นะครับหรือถ้าคนในความสัมพันธ์มีมากกว่าหนึ่งคนเกิดขึ้นเช่นเขามีคนในความสัมพันธ์ซ้อนเขามีมือที่สามเขาแอบคุยกับคนอื่นแปลว่าคุณยังอยู่ณที่เดิมเพราะคุณกลัวว่าคุณจะไม่เหลือใครเลยแบบนั้นผมมองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะครับคำทำนายนะครับทั้งสี่ใบนี้เองเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเจ้าชะตานะครับทั้งสี่แบบนี้เองเนี่ยเป็นผลสำหรับความรักที่เป็นปัญหาแตกต่างรูปแบบกันไปนะครับโดยเฉพาะนะครับผู้ที่เลือกใบที่สามนะผมบอกเลยว่าคุณเองจะไม่ผูกมัดกับอะไรเลยผู้ที่เลือกใบที่สี่นี่เองเนี่ยก็เจ็บปวดด้านความรักผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งเนี่ยคุณ move on ได้สำเร็จนะครับผู้ที่เลือกใบที่สองนี่เองเนี่ยเดินออกมาจากปัญหาแล้วกำลังไปสู่ความสำเร็จกับเรื่องของความรักนะครับพลังงานทั้งสี่แบบเนี่ยตกอยู่ในดวงชะตาของทั้งหกกลุ่มดาวราศีนี้ครับเมื่อผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้แบบแรนดอมครับ